ปกติแล้วเวลาเจอใครสักคนหนึ่ง หรือเห็นอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย ผมก็มักจะตัดสิน ทันทีว่า ดีหรือไม่ดี ก็จะเห็น ภาพ ขาวกับดำเป็นอันดับแรก แล้วก็ตัดสิน การตัดสินแบบนี้ ทำให้ ปิดโอกาสตัวเองที่จะรู้อะไรลึกไปกว่านั้น ที่จะเห็นอะไรที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังสิ่งเหล่านั้น การมองเห็นแค่ดี กับไม่ดี เป็นการมองที่ ไม่สมดุล เป็นการมองที่ทำให้เกิด ความทุกข์ ความเครียด ความกลุ้ม มากมาย ผมมีนิสัยแบบนี้มายาวนานมาก ผมก็พยายามที่จะแก้ไข พยายามที่จะปรับตัวเอง แต่ว่าเป็นนิสัยที่แก้ยากมาก ที่มองปุ๊บแล้วไม่ตัดสินทันที ผม พบว่าทุกครั้งที่ผมตัดสินว่าคนนี้ แย่มาก เลวมาก ผมก็พยายามที่จะอยู่ห่างจากคนเหล่านั้น ก็จะเกลียดคนนั้น ไม่อยากอยู่ใกล้ การที่จะอยู่ห่าง การที่ ไม่อยากอยู่ใกล้เนี่ย ทำให้ผมเสียโอกาสที่จะรู้จักคนนั้น ในแง่มุมที่ ลึกลงไปอีก หรือในด้านที่ผมมองไม่เห็น หรือบางครั้งผมเจอใครสักคนปุ๊บมันปิ๊งมันถูกใจมาก หลงรักอย่างมากเลย หลงรักจนมองไม่เห็นว่าคนนี้ไม่มีอะไร ที่เลวเลย เขาดีมาก เขาเพอร์เฟกต์มาก อันนี้คือความหลงรักที่ทำให้ตาบอด เป็นความรักที่ขาดสติ เป็นความรักที่จะทำให้เกิดความทุกข์ ความเครียด ความกลุ้มต่างๆอีกมากมาย ซึ่งนี่คือสิ่งที่ผม ไม่อยากจะ เผชิญ กับความรู้สึกแย่ๆแบบนั้น ผมก็เลยพยายามที่จะฝึกว่า เห็นใครสักคนหนึ่งเนี่ย หรือเห็นอะไรสักอย่างหนึ่ง ผมจะต้องฝึกที่จะมองให้เห็นด้านบวกกับด้านลบ ให้ได้ได้อย่างไร เราไม่ควรจะเห็น ด้านเดียว ใน คนคนเดียว ทุกครั้งที่ผมเห็นด้านเดียว ผมจะเตือนตัวเองเสมอว่า นี่คือ การเห็นที่ ไม่เป็นจริง มันจะต้องเห็นสองด้านเสมอ นี่คือสิ่งที่ ยากที่จะฝึก แต่ก็จำเป็นต้องฝึก เพราะหลายๆครั้งเนี่ย เวลาฝึกแล้วเราจะรู้สึกว่ามันดีมาก อย่างพอเราเกลียดใครสักคนหนึ่งเนี่ย ผมก็จะฝึกที่จะเข้าไปอยู่ใกล้กับคนนั้นมากขึ้น ไป สนิทกับเขามากขึ้น ไปช่วยเหลือเขามากขึ้น ไปเป็นเพื่อนที่ดีกับเขามากขึ้น พอใกล้กันมากขึ้นมากขึ้นเนี่ย มันทำให้เราได้เห็นโอ้อีกด้านหนึ่งว่าเขาไม่ใช่คนเลวนะ เขาไม่ใช่คนชั่วขนาดนั้นนะ เพียงแต่ว่าสิ่งเนี้ย ทำให้เขาเป็นแบบนั้น การที่เขามีครอบครัวแบบเนี้ยทำให้เขาเป็นแบบนั้น การที่เขาเผชิญกับเหตุการณ์แบบเนี้ยทำให้เขาเป็นแบบนั้น แต่จริงๆแล้วเขามีด้านที่ดีเยอะมากเลยทีเดียว และหลายๆครั้งเราก็จะพบว่า บางครั้งผมเองเนี่ยก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เขาเป็นแบบนั้นด้วยเช่นกัน โดยเฉพาะมองดูคนใกล้ชิด มองดูลูก มองดูหลาน ของเราเนี่ยทำไมมันแย่มากอย่างนั้นอย่างนี้ จริงๆแล้ว ผมก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ไปจ้ำจี้จ้ำไชไปจัดการ ชีวิตเขามากเกินไป แม้ว่าผมจะทำด้วยความรู้สึกว่าหวังดี แต่หลายๆครั้งก็ทำให้เขา มีพฤติกรรมที่ต่อต้าน มีการมองโลกในแง่ร้าย เพราะผมเข้าไปจัดการมากเกินไป ฉะนั้นการ ที่พยายามที่จะเข้าใจก่อนที่จะตัดสินเนี่ย มันจึงเป็นสิ่งที่สำคัญ โดยเฉพาะเวลาเราหลงรักใครสักคนหนึ่ง หลงรักนักการเมืองสักพรรคหนึ่งคนหนึ่งเนี่ยเราก็จะหลง มากๆว่าเขาคือพระเจ้าคือเทวดาคืออะไรที่ไม่มีอะไรผิดพลาดเลย แต่ว่าสักพักหนึ่งถ้าเขาเปลี่ยนนิดหน่อยเราก็จะเกลียดอย่างมาก เวลาเราหลงรักมากๆเนี่ย เราจะมองไม่เห็นด้านดีเลย นี่คือความรัก ความหลงที่ขาดสติ ฉะนั้นมันเป็นอันตรายมาก ทุกครั้งที่มองเห็นอะไรที่ทำให้เราหลง เนี่ย เราจะต้องเตือนตัวเองเสมอว่า ถึงเวลาต้องระวังแล้วนะ เราหลงแล้วนะ ความหลงไม่ดีเสมอ เพราะความหลงไม่มีสติ ฉะนั้นถ้าเราเข้าไปใกล้มากขึ้น พยายามสืบสวนมากขึ้น ที่จะมองเห็นอีกด้านให้เจอได้เนี่ย จึงเป็นสิ่งที่จำเป็นมาก นี่คือนิสัยที่ ผมคิดว่ามันเป็นปัญหาในชีวิต ผมก็เลยพยายามที่จะฝึก แต่ก็ยังฝึกได้ไม่ดีเท่าที่ควรหรอก แต่มันก็ทำให้ผมเห็นว่านี่คือเส้นทางที่ทำให้เบา ทำให้ง่าย ทำให้ผ่อนคลาย ทำให้เราไม่โกรธไม่เกลียดใครอย่างลึกซึ้ง และก็ทำให้เราไม่หลงรักใครแบบบ้าคลั่ง แบบ ไม่ลืมหูลืมตา ฉะนั้น การอยู่ตรงกลางให้ได้เนี่ย คือ โอกาสที่เราจะได้เรียนรู้มากขึ้น จะได้เห็นโลกในแง่มุมต่างๆ ที่มากไปกว่าขาวกับดำ มากไปกว่าดีกับไม่ดี ซึ่ง นี่คือตรงกลาง ที่จะทำให้เราผ่อนคลาย และไม่มีความเครียดความกลุ้มมากนัก